สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยอยากรวยใช่ไหมครับอยากมั่งคั่งมั่งมีสีสุขใช่ไหมครับแต่บางครั้งเราหมดจะทำงานจนลืมบ้านของเราครับบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าตั้งดีมีโชคแน่นอนครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาครับสามเรื่องนี้มีความจำเป็นถ้ารู้สามเรื่องนี้ชีวิตท่านเปลี่ยนและบ้านดีแน่นอนครับถ้าอยากรวยนะครับต้องทำสามสิ่งนี้หนึ่งประตูบ้านต้องเปิดโล่งไม่แคบเพื่อรับลมเรียกว่าห่วงนั่นเองข้อที่สองต้องมีน้ำหน้าบ้านยิ่งเยอะยิ่งดีเช่นบ่อปลาถ้ามีสถานที่นะครับก็ถือว่าใช้ได้หรือสระน้ำยิ่งดีใหญ่เลยแต่ถ้า บ้านเราเล็กนะครับก็สามารถตั้งน้ำผุดน้ำพุนะครับได้หน้าบ้านหรือถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ก็มีทางเดียวครับคือตู้ปลารวมถึงคอนโดมิเนียมด้วยใช้ตู้ปลาแทนนะครับข้อที่สามบ้านต้องเปิดโล่งนะครับมีกลิ่นหอมหอมจากธูปดอกไม้น้ำหอมหรือเครื่องปรับอากาศนะครับหรือน้ำหอมปรับอากาศก็ได้ที่สำคัญที่สุดบ้านต้องไม่รกไม่รกแล้วรวยครับท่านผู้ชมครับนี่คือสามข้อจำเป็นนะครับในการที่เราจะต้องจัดบ้านนะครับหนึ่งคือทิศทางของลมต้องดีประตูนั่นนะครับต้องโล่งและเปิดโล่งเพื่อรับโชคลาภให้ลมวิ่งเข้าบ้านถือว่าดีที่สุดข้อที่สองครับต้องมีน้ำนะครับและอันที่สามบ้านต้องไม่รกนะฮะถือว่าดีที่สุดครับนี่คือเรื่องราวของสามข้อสำคัญในการที่จัดบ้านร้านค้าหรือที่อยู่อาศัยของท่านแล้วมีความเจริญครับถ้ารู้สามเรื่องนี้ชีวิตเปลี่ยนนะครับบ้านก็เปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะครับเงินงานเข้าอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับยังมีเรื่องของฮวงจุ้ยอีกมากมายนะครับถ้าสนใจก็ติดตามผมโดยอย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกดกระดิ่งติดตามนะครับท่านก็จะได้รับสาระประโยชน์จากเรื่องของฮวงจุ้ยอีกเยอะแยะทีเดียวรวมถึงเรื่องของตัวเลขก็ดีความเชื่อของมงคลก็ดีเรายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่บ้านโรจเจริญที่นี่มีแต่ของดีการันตีทุกชิ้นเลยงานเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดขอให้ท่านโชคดีวันนี้สวัสดีครับ